ขายที่ดินทำบ้านพักอาศัยทำบ้านสวน ที่ดินติดถนนคอนกรีต พื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้าน สวัสดีครับ ผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรี ครับวันนี้เช่นเคยเลยนะผมพาลูกค้ามารีวิวนะครับผมมาชมพื้นที่แปลงที่จะขายกันนะครับ ที่ดินเรานะผมแปลงนี้แปลงเล็ก ๆ นะครับผมแปลงละ2งานนะครับผมเดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับ ครับเชิญรับชมครับ ครับก็มาชมพื้นที่แปลงที่จะขายกันเลยนะผมที่ดินเรานะผมแปลงนี้นะผมด้านหน้าเราติดถนนเป็นถนนคอนกรีตนะผมเป็นถนนคอนกรีตในหมู่บ้าน ที่ดินเรานะผม เนื้อที่2 งานนะครับ ด้านหน้าเราติดถนนนะครับผมตรงนี้ด้านหน้าเราติดถนนเป็นถนนคอนกรีตนะครับผมเข้ามาในหมู่บ้าน หน้ากว้างนะครับผมหน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณ15-16 เมตรนะผมแปลงนี้นะครับผมที่ดินแปลงนี้เรามีหลักเขตหลักหมุดชัดเจนนะครับผม ฝั่งด้านซ้ายมือหันหน้าเข้าที่นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ตรงนี้นะผม ก็จะมีหลักเขตปักไว้ให้ แบบนี้เลยนะครับผมมีหลักเขตหลักหมุดปักไว้ให้ชัดเจนเลยแปลงนี้สวยมากๆนะครับ แปลงนี้ถือว่า พร้อมโอนเลยนะผมแปลงนี้พร้อมโอนเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนั้นเป็นบ้านสวนนะครับ เป็นบ้านสวนมี รั้วล้อมไว้ให้นะครับตัวนั้นก็จะเป็นข้างเคียงเรานะครับ เป็นพื้นที่ข้างเคียงเป็นบ้านสวนนะครับ ฝั่งด้านขวามือหันหน้าเข้าที่นะครับผม หลักเขตฝั่งด้านขวามือเรานะครับ ก็จะถึงตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีเสาปูนนะครับ แล้วก็หลักเขตปักไว้ให้เช่นกันนะครับ นี่นะครับผมตรงนี้เลยนะครับ หน้ากว้างผมอยู่ที่ราวๆประมาณ 15-16 เมตร จากที่ผมได้แจ้งลูกค้าไปนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับผมที่แปลงนี้ ด้านหน้าก็มีเสาไฟฟ้านะครับ มีน้ำประปาพร้อม แปลงนี้อยู่ในเขตหมู่บ้านเลยนะครับ เป็นหมู่บ้านนะผมตรงนี้เป็นหมู่บ้านเลยนะครับ นี่นะครับ ผมให้ลูกค้าชมนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็บ้านสวนนะครับ พื้นที่ก็อยู่ในระดับเดียวกับถนนนะครับ แปลงนี้ไม่ต้องถมดินเลยนะครับ ไม่ต้องถมดินเลยนะครับ พร้อมปลูกสร้างได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งตีป่าไปให้นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินมาชม ด้านในสักเล็กน้อยนะครับผม นี่ เขตเราก็ถึงนู่นเลยนะครับผมสุดป่า ตรงนี้เลยนะครับผมที่เห็นเป็นยูคานะครับ ด้านหลังเป็นยูคา ตรงนั้นก็คือแนวเขตฝั่งอีกแปลงนะครับ พื้นที่เราก็จะถึงตรงนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับ ลึกเข้ามานะผมวัดจากหน้าถนนแปลงนี้นะครับ ลึกเข้ามานะผมวัดจากหน้าถนนนะครับ เพราะว่าน่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก 50-60 เมตรนะครับผมประมาณนี้นะครับตรงนี้ผมยังไม่ทันได้วัดให้นะครับผม ยังไม่ทันได้วัดให้ก็ กะประมาณเอานะครับ ประมาณสัก 50-60 เมตรนะครับผมประมาณนี้นะครับ พื้นที่สวยมากนะครับผมพื้นที่สวยมากๆเลยนะครับ ที่ดินไม่ต้องถมดินนะครับ สามารถปลูกสร้างทำบ้านพักอาศัยได้เลยนะครับ พื้นที่เราเงียบสงบนะครับผมเหมาะสำหรับ ทำบ้านสวนนะครับ บ้านพักวัยเกษียณ แล้วก็ เป็น พื้นเป็นบ้านพักอาศัยได้เลยนะครับ พื้นที่เขตตรงนี้ของเรานะผมจะใกล้กับเขตนิคมอุตสาหกรรมนะครับ จะได้ทั้งนิคมอุตสาหกรรม 304 และก็นิคมอุตสาหกรรมโรจนะนะครับ พื้นที่เรานะผมห่างนิคมอุตสาหกรรม 304 อยู่ราวๆประมาณสัก 10 ประมาณสัก 14-15 กิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ห่างนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ ผมว่าพอๆกันเลยนะครับผมพื้นที่ที่ดินแปลงนี้น่าจะอยู่กลางๆเลยนะครับ อยู่ราวๆประมาณ 13-14 กิโลนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผมพื้นที่ก็จะอยู่ในชุมชนในหมู่บ้านเลยนะครับ ด้านหน้าแปลงเราก็จะติดถนนคอนกรีตนะครับ ประมาณนี้นะผม แล้วก็พื้นที่ของเรานะผมก็จะเข้ามาจากถนนเส้น หลักนะครับผมถนนดำนะครับ ที่ลูกค้าเห็นอยู่ ตรงนู้นนะผมนี่นะครับ ตรงนั้นเป็นถนนลาดยางนะผมถนนลาดยางนะครับ เส้นที่ไปกอกสมบูรณ์นะครับ ตรงนู้นก็จะไปกอกสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะมา ถนนเส้น 304 นะครับ ถ้าวิ่งจากถนนเส้น 304 มาแล้วอยู่ราวๆประมาณ 8-9 กิโลนะครับ 8-9 กิโลประมาณนี้นะครับ พื้นที่เราก็จะเข้าจากถนนเส้นหลักมาอยู่ราวๆประมาณ สัก 200 เมตรนะผมประมาณ 200 เมตรเท่านั้นเองนะครับ พื้นที่แปลงนี้สวยมากๆนะครับ มาดูราคากันนะผมที่ดินแปลงนี้ของเรานะครับ เนื้อที่2 งาน 400,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าแปลงที่ดินราคานี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผมเหมาะสำหรับทำบ้านพักอาศัยนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะผมที่เบอร์ 066 156 5963 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์นะครับผม 064 946 9789 พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะผมในคลิปต่อไปในแปลงต่อไป ยังไงก็ ฝากพิจารณาซื้อขายที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ